สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องพามาเที่ยวที่สถานีรถไฟราชบุรีค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆค่ะ ก็มาถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้มาที่ สถานีรถไฟราชบุรีนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีของขายรับรองว่าอิ่มท้องมากๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านเรือนนะคะ รถไฟกำลังจะเทียบเข้าชานชาลานะคะ รถไฟธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชความประสงค์ลงสถานีราชบุรีกำลังจากขับรถโปรดตรวจรับสิ่งของและสัมภาระของท่านนำรถกับเครื่องถูกต้อง
ขากลับเข้าธนบุรีกรุงเทพมหานครเราจะกลับฝั่ง ซ้ายมือนะคะทุกคนส่วนฝั่งขวามือจะไป ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บรรยากาศสถานีรถไฟราชบุรีค่ะ เดี๋ยวต้องจะไปรอรถไฟก่อนนะคะ รถไฟได้เข้าเทียบท่าที่ชานชาลาแล้วค่ะ เราจะไปที่ธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ